บันทึกจากหนังสือ มหาสัทธรรม เพชรภาพยนตร์กลไกบนฝ่ามือ โดยพระคัมภีรญาณ ส.หลวงปู่ภูพาน เรื่องพระอภัยมณี ศรีสุวรรณ อ่านหนังทิพย์โดยคุณแม่ชีศรีลาภรณ์ อากรเสรี บันทึกโดย พระสันติปภาโส เมื่อวันที่ 16 สิงหา พ.ศ. 2524 แรม 4 ค่ำ เดือน 10 ปีละกา บันทึกเสียงโดยกิติกร นรมน เราหลวงปู่ภูพานขอตั้งสัตยานิฐานต่อจอมมหาด็อกเตอร์ไตรเพชร ซึ่งพร้อมกันอยู่เมืองแก้วเพชรพระนิพพาน จงได้พร้อมกันเสด็จลงมาดลบันดาลให้รูปภาพหุ่นพระกุมารทั้งคู่ ซึ่งยืนอยู่ที่หลักชัยด้วยกัน มีปี่ด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งเกิดอยู่ในประเทศอินเดีย เป็นกษัตริย์เรืองมหาอำนาจ เป็นโคตรอริยชาติอริยธรรม ขอให้พระกุมารทั้งสอง จงได้พร้อมกันแสดงเรื่องภพชาติในการท่องเที่ยวเกิดในวัฏสงสาร โดยการใช้สามวิน เจ็ดญาณ ซึ่งเกิดจากพระบารมีธรรมที่สร้างมาโดยสมบูรณ์เต็มเปี่ยมแล้ว 16 อสงไขย เอามาจรไนให้เกิดเป็นสักขีพยานในการสร้างพระบารมีมา ให้ขาวแจ้งแดงแจ๋ เป็นหลักฐานพยานของสันดานหลวงปู่ภูพานคัมภีรญาณ ส. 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 จ. พ. น. พรเพชรเด็ดฟ้า พร้อมทั้งสหชาติของทุกหัวใจทั่วโลก ผู้เกิดมาสุดท้ายภายหลัง ให้ได้ยิน ได้ฟัง ได้รู้ ได้เห็น ทุกๆหัวใจของผู้เชื่อและไม่เชื่อ ตลอดกับแผ่นดินเถิด พระพุทธเจ้าข้า จากภาพหนังทิพย์ ภาพยนตร์กลไกบนฝ่ามือของหลวงปู่ภูพาน เป็นมหาสารสัทธรรม นำมาเป็นปาพจน์ ปรากฏเป็นใจความหวานๆว่า ในภาพบนฝ่ามือของหลวงปู่นั้น เป็นภาพเด็กน้อยแสนสวยงามสองคนนั่งสนทนากัน พระอภัยมณีตรัสว่า ดูก่อนชาวโลกมนุษย์ทั้งหลาย พวกเราสองพี่น้อง ซึ่งชาวโลกทั้งหลายคงจะไม่รู้จักเรา แผ่นดินมนุษย์นี้ผู้ใดสร้างก่อกำเนิดโลกมนุษย์นี้ ก็พวกเราสองคนพี่น้องนี้ ร่างกายเป็นเด็ก แต่ภายในของเรานั้นโลกมนุษย์ยังไม่มีใครรู้จัก ก็พวกเราสองคนพี่น้องนี่แหละเป็นปู่สังกะสาย่าสังกะสี ก็พวกเราเป็นคนผู้เดียว ก็เราได้แบ่งกายของเราออกเป็นผู้หญิงผู้ชาย วงเล็บการแบ่งแยกเซลล์ที่เรียกว่านิโคหรืออินเดียเรียกว่าอวตารวงเล็บปิด พระศรีสุวรรณตรัสว่าก็แล้วแต่ใจของโลกล่ะก็พระพุทธเจ้าท่านได้อ้อนวอนให้พวกเราทั้งสองมาพูดบอกถ้าเราจะบรรยายชาติเกิดของเรา และมันก็นานแสนนานก็เมื่อเราตั้งแผ่นดินเสร็จแล้วเราจะทำอะไรกันอีกเว้ย พระอภัยมณีถามว่าก็แผ่นดินมันกว้างขวางเราจะอยู่กันอย่างไรถ้าเราไม่หาเพื่อนฝูงมาพระศรีสุวรรณตรัสถามว่าอ้าวเราจะไปหาที่ไหนกันล่ะ พระอภัยมณีตรัสตอบว่าก็ให้เธอเป็นผู้หญิงเราจะเป็นผู้ชายให้สมมุติว่าเป็นผัวเมียกันเมื่อเราได้ลูกได้หลานเต็มแผ่นดินแล้วเราจะพากันทำอะไรอีก พระศรีสุวรรณตรัสว่าก็เราคิดแล้วว่าจะออกบวชเป็นฤาษีให้ท่านเป็นหนังเราจะเป็นกระดูก และเมื่อฤาษีเราก็บวชแล้วแล้วเราจะพากันทำอะไรอีกต่อไป พระอภัยมณีตรัสว่าก็ให้เราพากันเป็นสัตว์ตัวใหญ่ๆกันบ้างเถอะให้เจ้าเป็นต้นไม้ใบไม้เราจะเป็นสัตว์ไปกิน พระศรีสุวรรณตรัสว่าถ้าเป็นสัตว์แล้วจะให้นามชื่อว่าสัตว์อะไร พระอภัยมณีตรัสว่าให้ชื่อว่าสัตว์ไดโนเสาร์ถ้าเป็นต้นไม้ก็เป็นต้นมะเดื่อเพราะเป็นอาหารกินของสัตว์ทั่วโลก พระศรีสุวรรณตรัสถามว่าแล้วเราจะเป็นอะไรอีก พระอภัยมณีตรัสว่าก็เราคิดดูแล้วโลกมนุษย์นี้ถ้าไม่มีพระโพธิสัตว์โพธิญาณมาเกิดในโลกแล้วก็จะเรียกว่าแผ่นดินมนุษย์ไม่ได้นะสหายเอ๋ย พระศรีสุวรรณตรัสว่าก็เราจะทำอะไรอีกจึงจะดีพระอภัยมณีตรัสว่าบัดนี้ให้เราไปอยู่บนที่สูงสูงโน่นเถอะเราจะขนานนามว่าเป็นกาเผือก พระศรีสุวรรณตรัสว่าก็อยู่บนที่สูงสูงนั้นมันไม่มีต้นไม้ถ้าเวลาเราจะไข่เราจะไปอยู่ที่ไหน พระอภัยมณีตรัสว่ามันก็ไม่ยากเราก็มาไข่อยู่บนพื้นดินนี่แหละเพื่อเราจะฝากลูกของเราไว้ก็ไข่ของเรา4ลูกต่อไปในอนาคตลูกของเราจะเป็นคนดีวิเศษคือจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าสอนโลกมนุษย์เมื่อเราฝากไข่ไว้แล้วเราจงรีบขึ้นไปอยู่บนโน้นถ้าลูกของเรา4คนนี้ได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วขอให้เขาเอาหน้ามาฝากพ่อฝากแม่ไว้ทุกๆคนเราจึงขนานนามว่าพรหมสี่หน้า และเมื่อเราทั้งสองได้ยินข่าวว่าลูกของเราทั้งสองนั้นจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอให้เราทั้งสองนำเครื่องบริขาร8ไปถวายท่าน พระศรีสุวรรณตรัสว่าก็พวกลูกๆของเราจะจำเราหรือ พระอภัยมณีตรัสตอบว่าก็คนใดตรัสรู้ก่อนเพื่อนคนนั้นแหละจะรู้จักเราเราไม่ต้องพูดอะไรดอกท่านจะบรรยายเองถ้าท่านรู้ท่านคงจะพูดกับเราถึงท่านไม่พูดท่านก็คงรับบริขารจากเราแต่ที่จริงแล้วท่านก็รู้แต่ท่านไม่พูด พระศรีสุวรรณตรัสว่า บัดนี้เรารู้จักแล้วว่าลูกของเราเป็นผู้ดีวิเศษ แล้วเราจะพากันไปที่ไหนอีก หรือว่าจะพากันตายอยู่ที่พรหมโลกนี้ พระอภัยมณีตรัสว่า ก็เราเว้าแล้วว่าเราจะมาใช้ชาติอยู่ที่โลกมนุษย์ เราจะต้องให้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย พระศรีสุวรรณตรัสว่า ก็โลกมนุษย์เขาจะรู้จักว่าเราเป็นผู้ทำหรือไม่ พระอภัยมณีตรัสว่า รู้ไม่รู้กะซ่างเขาแล้ว วงเล็บ รู้ไม่รู้ก็ช่างเขาเถอะ วงเล็บปิด เป็นหยังกะอย่าเขาเด้อ วงเล็บ เป็นอย่างไรก็ช่างหัวเขา วงเล็บปิด เฮาต้องพากันเฮ็ดซุอัน วงเล็บ เราก็ต้องช่วยกันทำทุกอย่าง วงเล็บปิด พระศรีสุวรรณตรัสว่า บัดนี้เฮาสิพากันไปเฮ็ดอิหยังอีก วงเล็บ จากนั้นเราจะทำอะไรอีก วงเล็บปิด พระอภัยมณีตรัสว่า ก็ให้เราทั้งสองลงไปดูโลกมนุษย์เถิดเว้ย ลูกหลานของเราคงจะเต็มแผ่นดิน แล้วเราจะต้องเอาวิญญาณของเราลงไปเกิดกับลูกหลานของเรา พระศรีสุวรรณตรัสว่า แล้วลูกหลานของเราเขาจะจำพวกเราได้หรือเปล่า พระอภัยมณีตรัสว่า จำไม่จำกะซ่างเถาะ วงเล็บ จำไม่ได้ก็ช่างเถอะ วงเล็บปิด ให้เจ้าไปเกิดเป็นผู้หญิง ข่อยสิไปเกิดเป็นผู้ชาย แล้วเฮาสิตั้งตนเป็นกษัตริย์อยู่ในโลกมนุษย์ เมื่อเจ้าเป็นผู้หญิงแล้ว สิตกไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ต้องกลับมาเป็นอัครมเหสีของเฮา เพื่อเฮาสิได้วางอำนาจ เรานี้จะชื่อว่าพญามันทาตุราช เพื่อจะวางอำนาจให้ชาวโลกมนุษย์ ให้เขาได้ทำบุญ ให้ทาน รักษาศีล และเราผู้เป็นพญามันทาตุราชนี้ มีทรัพย์สมบัติพัสถานเป็นยอดของแผ่นดินเลย สนมกรมวังผู้ใดขัดขวางต่อคำต่ออำนาจของเราแล้วก็ต้องประณามไปเลย และต่อเมื่อเขาคิดเห็นความทุกข์ยากของเขา แล้วเขาจะกลับคืนมาหาเราอีก คิดแล้วก็น่าหัวเราะ พวกสนมพวกนี้เว้ย พวกเจ้านี้กินแต่กบ แล้วก็หลบไปหลบมา ชาติผู้หญิงนี้ช่างไม่จำชาติเกิดของเจ้าเลย เมื่อเราได้แบ่งภาคไปเกิดแล้ว เราก็ได้ไปเกิดอยู่ที่เมืองสวรรค์ และได้เป็นใหญ่ นามของเราชื่อว่าพระอินทราธิราช แล้วเราก็ให้เขาตามเราขึ้นไป เป็นอัครมเหสีชื่อว่าพระนางสุชาดา เพื่อจะได้ลงมาหล่อพระแก้วมรกตไว้อยู่ในเมืองมนุษย์ พระศรีสุวรรณตรัสว่า บัดนี้เราจะพากันทำอะไรอีก พระอภัยมณีตรัสว่า ให้เราพากันลงมาเกิดในโลกมนุษย์อีก เราจงพากันมาทำสวนปลูกผลไม้ไว้ให้เป็นทาน เมื่อพ่อแม่สิ้นชีวิตแล้ว เราจึงจะครองราชสมบัติ แล้วนามของเราจะมีชื่อว่ารามเกียรติ์ แต่เจ้านั้นชื่อว่าพระนางสีดาเด้อ เฮาสิพากันเฮ็ดสวนปลูกผักผลไม้หลายๆ เพื่อให้เป็นทาน พระศรีสุวรรณตรัสว่า แล้วเฮาสิพากันไปไสอีก วงเล็บ แล้วเราจะพากันไปไหนอีก วงเล็บปิด พระอภัยมณีตรัสว่า บัดนี้ให้เฮาพากันไปเป็นสัตว์อีกเถาะเว้ย วงเล็บ เราจะกลับไปเป็นสัตว์กันอีกครั้งเถอะ วงเล็บปิด พระศรีสุวรรณตรัสว่า ไปเป็นสัตว์อีหยัง มันจังสิดี วงเล็บ ไปเป็นสัตว์อะไรถึงจะดี วงเล็บปิด พระอภัยมณีตรัสว่า ไปเป็นนกยูงทองเถอะน้องเอ๋ย มันจึงจะดี ให้เจ้าเป็นนกยูงตัวแม่ ข่อยสิเป็นนกยูงตัวผู้ ขนของเจ้าให้เอาเงินประดับเด้อ ขนของข้อยสิเอาคำประดับแต่ง แล้วตัวของเรานี้จะไปสอนพระราชา ให้เป็นคนมีศีลธรรมก่อน พระศรีสุวรรณตรัสว่า เสร็จแล้วเฮาสิไปเป็นหยังอีก ก็แล้วแต่พี่จะพาไป พระอภัยมณีตรัสว่า บัดนี้เราจะลงไปเกิดอยู่ที่เมืองนาค ให้เจ้าเกิดอยู่ที่เมืองมนุษย์นี้ คอยเรา เมื่อถึงเวลาโลกมนุษย์มันสิถล่มทลาย บัดนั้นเฮาจะปรากฏร่างเป็นกระหอกดอน วงเล็บ กระรอกเผือก วงเล็บปิด ขึ้นมาให้เจ้าเห็นเด้อนางไอ่ค่ำเอ๋ย เราก็ว่าดีแล้วหนอ ดีหลาย ตายย้อนแม่ยิ่ง วงเล็บ ตายเพราะผู้หญิง วงเล็บปิด ผู้ใดกินเนื้อของเราแล้ว อีกไม่นานแผ่นดินมันจะถล่มทลาย นางไอ้คำก็ขึ้นขี่ม้าหนีไปกับผาแดง หนีกรรมกินเนื้อกระหอกดอนไปถึงปากเซ ก็เสร็จสิ้นกรรมอยู่ที่นั่น จมน้ำตาย พระศรีสุวรรณตรัสว่า บัดนี้เฮาสิพากันไปเกิดเป็นอีหยังอีก วงเล็บ คราวนี้เราจะพากันไปเกิดเป็นอะไรอีก วงเล็บปิด พระอภัยมณีตรัสว่า เราก็พากันมาเกิดในโลกมนุษย์อีก เป็นมหากษัตริย์ชื่อว่า ท้าวบุญเลิศ จอมโลกศรีวิไล มาชาตินี้เรามีเมียเยอะแยะ มีแต่นางสวยๆทั้งนั้น และการทำบุญนี้ก็ไม่ด้อยกว่าใคร เราได้สร้างปราสาทเพชร ปราสาททองคำไว้มากมายหลายหลัง สมบัติพระสถานนี้มีมหาศาลของโลกแผ่นดิน เรามีเมียมากมาย แต่ไม่มีใครเหนือเรา ก็เรามิได้ห่วงเมียห่วงลูก เวลาทำบุญ ใครไม่ทำ เราต้องทำผู้เดียวในโลก ลูกเมียผู้ใดไม่พอใจกับเราแล้ว เราก็ปล่อยเขาไปตามเรื่องของเขา พอตายจากชาตินี้เราก็ไปเกิดเป็นกษัตริย์อีก ชื่อว่าศรีสร้อยสรรเพชร ก็เราเกิดมาไม่เคยจนสมบัติ มีทองคำ เพชรนิลจินดามากมาย จะเอาอะไรไปทำมันก็ไม่หมด ทางพระศาสนาเราก็ทำบุญเอาให้เต็มใจเราเลย ลูกเมียนี้เราเกิดชาติไหนๆก็มีไม่ย่อยเลย แล้วต่อมาเราได้มาเกิดเป็นกษัตริย์อีก นามของเราชื่อว่าสุริยวงศ์ท้าว เมียของเราก็ไม่ย่อย สมบัติพัสถานของเราก็ไม่ย่อย การทำบุญนี้ชาติไหนๆก็ไม่ย่อยเลย ลูกเมียนี้ท่านไม่เกี่ยวเลย ใครทำดีก็ดี ใครทำไม่ดีก็ไล่หนีไปเลย ต่อมาเราเมื่อได้เกิดเป็นลูกกษัตริย์อีก ก็เราได้มาเกิดเป็นเจ้าเงาะสังทอง ชาวโลกมนุษย์ยิ่งซ้ำร้าย เกลียดชังเรามากเอาเหลือเกิน จนพ่อแม่พี่น้องไม่มองหน้าเราเลย หนักๆเข้าเมียก็ดำไปกับเขาเลย มิหนำซ้ำยังเอาเราไปถ่วงน้ำให้จมน้ำตาย ก็บุญของเราโลกมนุษย์ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ใครฆ่าไม่ตาย ใครขายไม่ได้ ก็ลงไปอยู่กับพญานาค พญานาคก็ไม่กินเรา แล้วเราก็มาอยู่กับนางยักษ์ นางยักษ์ก็รักเรา เหมือนกับลูกในหัวอกของเขา และทั้งเราได้ของดีกับนางยักษ์ด้วย คือเราได้เอาตัวไปชุบลงในบ่อทองคำ แล้วเราก็ได้เหาะหนีจากนางยักษ์ โดยเอาเงาะสวมทับปิดรูปทองคำเอาไว้ และเราได้เรียนคาถาเรียกเนื้อเรียกปลา กายที่เป็นทองคำนี้โลกมนุษย์ไม่มีใครเห็น นอกจากนางรจนาเห็นผู้เดียว แล้วเราก็มาเกิดเป็นลูกกษัตริย์อีก นามของเราชื่อสีทนเท้า ก็เราเป็นลูกคนเดียว และมีนายพรานบุญไปจับนางมโนลา วงเล็บซึ่งเป็นนกกินรี วงเล็บปิด เอามาให้เป็นเมียของเรา ก็สมัยที่เรามาเกิดเป็นสีทนนี้ เราทนทุกข์ยากลำบากขนาด วงเล็บมาก วงเล็บปิด คิดแล้วแทบเอาชีวิตไม่รอดเลย ในขณะเดินทางไปหานางมโนลา เพราะว่าหนทางที่เดินไปนั้น มีแต่อันตรายทั้งนั้น คิดว่าจะกลับไปหาแม่ ก็คิดถึงนางมโนลามาก ก็เลยตัดสินใจไปหานางมโนลา เดินตามป่าตามดงจนได้7 ปี 7 เดือน 7 วัน จึงค่อยพ้นจากอันตรายได้ ที่เราพูดเช่นนี้ โลกมนุษย์คงจะยังไม่รู้จัก วงเล็บเข้าใจ วงเล็บปิด คำพูดของเราได้ หูจัก บ่หูจักกะซางดอกหัวใจโลก วงเล็บรู้ไม่รู้ก็ช่างเถอะ วงเล็บปิด บัดแล้วสิหูจักเอง วงเล็บเดี๋ยวจะรู้เอง วงเล็บปิด เมื่อภายหลังเด้อโลกเอ๋ย แล้วต่อจากนั้นเราก็ได้มาเกิดเป็นคนทุกข์คนยากอยู่ในโลกมนุษย์ ขอทานกินไปพอเลี้ยงชีวิต ขอทานไปเรื่อยๆ ก็ได้ไปขอเหี้ยย่างได้ตัวหนึ่ง บ้านเมืองสมัยนั้นอดอยากไม่มีข้าวกินในตอนนั้น เราได้นางอรพิน เป็นอัครมเหสีของเรา เราได้กินเหี้ยย่าง ป้านางอรพิน วงเล็บแอบกินเหี้ยย่างคนเดียวโดยไม่บอกนางอรพิน วงเล็บปิด แล้วเราก็คิดว่าเราจะลองทดสอบหัวใจของนางคนนี้ดู ว่าเขาจะเครียดขมในใจเราอย่างไร เราบอกกับเขาว่าเหี้ยย่างตัวนั้นมันวิ่งเข้ารูโพน วงเล็บจอมปลวก วงเล็บปิดไปแล้ว แล้วนางก็พูดว่าช่างเถอะ ของไม่มีชีวิตตายแล้วก็ยังวิ่งได้ ก็คงเพราะบุญของเราเอง ให้เราพากันไปขอข้าวมากินให้อิ่มท้องของเราดีกว่า แล้วเราก็มาเกิดเป็นคนทุกข์คนยากอีก แต่ชาตินี้ไม่ทุกข์เท่าไหร่ สมบัติพัสถานก็มีมากไม่เท่าไหร่ และเราได้มีคู่รักคือ นางอั่วอ้อนพรศรี แต่พ่อแม่ของเขาไม่ยอมให้แต่งงานกับเรา เพราะว่าเราเป็นคนทุกข์คนยาก พ่อแม่ของเขาอยากให้แต่งงานกับเศรษฐีที่ชื่อว่าขุนลาง ส่วนตัวของเรานี้ชื่อว่าคูรูภูเพชร แต่นางอ้วนนั้นมันไม่ยอม มันบอกว่าถ้าไม่ได้คูรูเป็นผัวแล้วเรายอมตายเสียดีกว่า มาในชาตินี้เราก็ตายเพราะผู้หญิงอีก ก็นางอ้วมันไปผูกคอตาย ส่วนเรานั้นก็กั้นใจตายตามหลัง และนางอ้วมันได้เคยพูดว่า คูรูนี้แม่นเจ้าสิไปเกิดอยู่ในน้ำ กะสิทอเหือหา แม่นสิเกิดอยู่ในภูผา สิซิ่วหินหาจนได้ แม่นสิไปเกิดอยู่บนฟากฟ้า สิซ่อนข้างเจ้าอยู่บ่เซา วงเล็บ แม้นเธอจะไปเกิดในน้ำก็จะพายเรือหา แม้นเธอจะไปเกิดอยู่ตามภูผา ก็จะใช้สิ่วเจาะหาจนเจอ แม้นเธอจะไปเกิดอยู่ไกลแสนไกล ก็จะไปแอบอยู่ข้างกายไม่ห่างเหิน วงเล็บปิด แล้วต่อมาเราก็ได้มาเกิดอยู่ในโลกมนุษย์อีก มาในชาตินี้เราได้เป็นคนขายเมี่ยง แต่เรานี้มีปัญญา ส่วนพระราชานั้นท่านเกลียดชังเรามาก พระราชาองค์นี้ท่านโง่เอาเสียที่สุด ท่านจะพูดจะจาอะไรก็แพ้เรา อยู่เรื่อยๆ แล้วท่านก็จะหาวิธีฆ่าเรา คิดจะฆ่าเราวิธีไหนก็ฆ่าไม่ได้ ในที่สุดท่านก็ทำยาพิษมาให้เรากิน และเราก็รู้จักอยู่ว่านี่คือยาพิษ และเราก็ยอมกินเสียเพื่อให้สมใจของพระราชา และเราก็คิดว่าเมื่อเราตายแล้ว พระราชาจะต้องตายตามเราอย่างแน่นอน ก็เมียของเราทั้ง6คนนั้น เขาเป็นคนมีปัญญา ก็เราบอกเขาไว้ก่อนแล้วว่า เมื่อเราตายแล้ว พวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้พากันร้องห่มร้องไห้ ให้แต่งตัวของเราให้เต็มอัตรา และให้นั่งเก้าอี้อ่านนั่งพิมพ์เฉยสบายๆ แล้วพวกเขาเหล่านั้นก็ทำตามทุกอย่างเรียบร้อยดี ส่วนพระราชานั้นท่านก็สั่งให้เสนาบดีไปแอบดูเซียงเหมียงว่ามันเป็นอย่างไร ก็เมื่อพวกเสนาเขามาเห็น เขาก็รีบกลับไปบอกพระราชาว่าเซี่ยงเหมียงไม่เห็นเป็นอะไรท่าน นั่งอ่านหนังสือพิมพ์เฉยสบายๆอยู่ ส่วนพระราชานั้นท่านโกรธมาก ถึงกับบอกว่า ไหนเอามาให้เรากินดูซิยาพิษนั้น และพอท่านเสวยเข้าไปยังไม่ถึงชั่วโมง ก็เสร็จตายเลย นี่แหละให้ทุกข์กับท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว ที่แท้เซียงเหมียงนั้นท่านตายก่อนพระราชาตั้งหลายชั่วโมง แล้วต่อมาเราก็ได้มาเกิดในแคว้นแดนลาว เราได้มาเกิดเป็นแก้ว7ประการ คือเราเอารัศมีของพระพุทธเจ้า7พระองค์มาประดับกายของเรา เราจึงได้นามว่าแก้ว7ประการ ก็พวกยักษ์พวกมาร พอเขาเห็นเขาก็อยากได้ แต่เพราะนางปทุมมานั้นเขาเป็นคนมีปัญญาไหวพริบดีมาก และเมื่อเราอยู่ท่ามกลางพวกยักษ์พวกมารแล้ว เราก็ได้เปล่งรัศมีของเราออกปิดหูปิดตาของพวกยักษ์พวกมารนั้นไว้ ก็มิเห็นหรือนิโกฝรั่งตาน้ำขาว คิดแล้วก็อยากจะหัวเราะ เด้โลกมนุษย์เอ๋ย ช่างไม่คิดไม่อ่านกรรมที่ตนเคยทำมาแล้ว ต่อมาเราก็กลับชาติมาเกิดเป็นกษัตริย์อีก กษัตริย์องค์นี้มีกำลังมหาศาล กำลังของช้างล้านตัว เราเอาชนะแป๊บเดียวเท่านั้น ก็เราทำอนุสรณ์ไว้ให้โลกมนุษย์ดูอยู่ที่เมืองจำปาสัก เราได้แกว่งวงเล็บขว้างวงเล็บปิด ไม้ค้อนของเราจากเมืองคำม่วน ท่าแขกไปตกที่เมืองจำปาสัก คิดดูว่ามันจะกี่เส้นกี่วากี่กิโลเมตร โลกมนุษย์นี้ใครจะทำได้ เชื่อบ่เชื่อกะซ่างดอกโลกเอ๋ย ข่อยกะเล่านิทานเก่าให้เจ้าฟังซื่อๆ วงเล็บ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เถอะโลกเอ๋ย เราก็แค่เล่านิทานเก่าๆให้ฟังเท่านั้น วงเล็บปิด แล้วเขาก็ขนานนามตั้งชื่อให้เราว่า สีโคตรกระบองเพชร บัดมาในชาตินี้ เราก็มาเกิดเป็นสองพี่น้อง เราก็ขนานนามเอาเองว่าพระอภัยมณีศรีสุวรรณราช เราได้ไปเรียนวิชาเป่าปี่ และเราก็ได้เป่าปี่เอานางยักษ์นางเงือกมาเป็นเมีย ในชาตินี้รูปร่างกายของเรานี้งดงามมาก ไม่มีที่เปรียบ จะว่าร่างผู้หญิงก็ใช่ จะว่าร่างผู้ชายก็ถูก และมาวาระใกล้ๆนี้ พระธรรมก็ดลจิตดลใจโลกมนุษย์ ให้เปลี่ยนแปลงรูปร่างของพระอภัยมณีศรีสุวรรณ โลกผู้ใดได้เห็นแล้ว เขาก็ว่าเป็นรูปของผู้หญิงกันทั้งนั้น มาวาระใกล้ๆนี้ พวกเราทั้งสองจะพากันหยุดเป่าปี่แล้ว เราจะพากันไปหาที่ซ่อนผ่อนตัว แต่จะจารณัยให้ฟังบ้างเล็กน้อยก่อน ก็เด็กคนหนึ่งเขาเป็นร่าง และเด็กคนหนึ่งเขาเป็นดวงใจ ก็พวกเราทั้งสองพี่น้อง ได้พากันมาจารณัยเรื่องการมาเกิดของเรา ก็พอนำไปคิดอ่านบ้างเล็กน้อยแล้วโลกเอ๋ย ก็เรายกเอาแต่ชาติที่สำคัญสำคัญมาเล่าให้โลกฟัง ถ้าโลกผู้ใดฟังเป็นก็จะเกิดปัญญา ถ้าฟังไม่เป็นแล้วก็จะเกิดโมโห ขุมนรกขึ้น ฟังให้ดีๆเถิด ชาวโลกมนุษย์เอ๋ย พวกมนุษย์นี้ ถ้าฟังแล้วเกิดมีปัญญาแล้ว บางทีอาจจะเจอกับพวกที่เล่ามานี้ก็ได้ ถ้าหุ่นมีตัวจริง ก็ย่อมมีและเกิดขึ้นได้ ที่แท้ท่านมาเกิดอยู่ในโลกมนุษย์แน่ๆตั้งนานแล้ว จะไปอยู่ที่ไหน ก็ยังไม่บอกสถานที่ ธรรมดาผลไม้เมื่อหล่นแล้ว มันไปไม่ไกลจากต้นของมันหรอก ก็รูปของสองกุมารนี้อยู่ในเขตประเทศไทย ตัวจริงของท่านก็คงไม่หนีไปจากประเทศไทยนี่แหละ ซึ่งก็เป็นชาวโลกมนุษย์ คนผู้มีบุญบารมีมาก พวกเราสองพี่น้องก็พากันสร้างพระบารมีมาได้16อสงไขยเต็มเปี่ยมแล้ว แม้เราจะเกิดเป็นสัตว์ แต่ไม่เหมือนสัตว์ จะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่เหมือนมนุษย์ ก็พระบารมีนี้ใครเล่าจะแข่งขันกันได้ พระศรีสุวรรณตรัสถามว่านี่เราควรจะหยุดหรือจะพากันจรไนไปเรื่อยๆ พระอภัยมณีตอบว่าถ้าเราจะพากันจรไนต่อไปอีกเรื่อยๆแล้วกลัวโลกเขาจะยุ่งมันสมองให้เราพากันหนีไปลี้ซ่อนผ่อนตัวกันให้ดีๆเถิดอย่าให้โลกเขาเห็น พระศรีสุวรรณตรัสถามว่าแล้วเราจะพากันไปลี้ วงเล็บซ่อนวงเล็บปิดอยู่ที่ไหนกันเล่าเว้ยโลกผู้มีปัญญาก็มีจะไปหลบลี้เขาทำไม ให้เขาเห็นเรามันจะไม่ดีกว่าหรือ พระอภัยมณีตรัสตอบว่ามันจะดีอย่างไรสำหรับมนุษย์ยุคนี้ซึ่งมีแต่ยักษ์กับมารเดี๋ยวเขาจะฆ่าเราทิ้งนะ ก็ให้เขาเห็นแต่รูปหุ่นของเรานี่แหละ ต่อเมื่อพ.ศ. 2526 โน่นแหละ เฮาจึงจะออกมาให้โลกเห็นเว้ยคิดแล้วก็น่าหัวเราะโลกมนุษย์นี้ช่างมืดช่างหนาเอาเสียแท้ๆถ้าตัวจริงไม่มีแล้วหุ่นนั่นจะมาจากไหนช่างไม่คิดไม่อ่านเอาเสียเลยโลกเอ๋ยข่อยมาลี่อยู่ในป่าหน่อยๆข่อยก็หัวเราะอยู่ซุมื้อ อยู่ทุกวันเอาล่ะโลกเอ๋ยรู้ไม่รู้ก็ช่างเถอะเราก็ให้อภัยเธอทุกๆหัวใจขอให้ชาวโลกมนุษย์อย่าเพิ่งดูถูกคำพูดของพวกเราทั้งสองและจงให้อภัยแก่พวกเราทั้งสองด้วยบางทีบุญของเรามีเราก็คงจะได้เจอกันในวาระใกล้ๆนี้แหละก็พวกเราทั้งสองได้รับคำอ้อนวอนจากพระพุทธเจ้าท่านขอร้องให้เรามาเล่าเรื่องชาติเกิดของเราทั้งสองเพื่อให้โลกมนุษย์เขาได้ฟังและเพื่อให้นำไปคิดพิจารณาดูจะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่ปัญญาของโลกเขา บัดนี้พวกเราทั้งสองจะขอลาก่อนเด้อชาวโลกพี่น้องเอ๋ยถ้าบุญของเรามีคงเจอกันในคราวหน้านี้แหละ สวัสดีชาวโลกพี่น้องขอลาไปก่อนลาไปก่อนอย่าเพิ่งเกิดความอาทรเดือดร้อนหัวใจในสมัยต่อมาภายหลังแล้วเราจะกลับมาเยี่ยมยามถามข่าวชาวโลกพี่น้องอีกพอทีขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แล สาธุ สาธุ สาธุ